โอ้ย
สี่โต้ม
สี่ตัว
เมื่อกี้นี่
คนเดียว
เมื่อกี้นี่คือสาม
ตอนรู้สึกได้จำเนี่ย โห
นี่
โห
นี่
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วสิเอาขึ้นไปแก้วกิน
พอเลยดิ
พอเลยขึ้นขึ้น
พอเลย
ปลาน้องบอแลมนี่ลายได้ทุกคนเลยเป็นตาไปลงอยู่ไหน ถึงมันจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่แต่ก็ พอได้ บรรเทาความหิวไปในครอบครัวนะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่บอนก็ลงมาแต่ป่าแต่ว่ามาแวะลงคลิปอยู่แถววัน เขตนาจันไตเมื่อกี้นี่ฝนตกทุกคน แล้วก็มืดมาได้ทั้งพุ่นนะ คันฝนตกนี่เฮาสิลบไปหาก้านอึ่งทั้งที่เฮามาแต่ภูพุ่นแหละเดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนนะ คือสิฝนตกแห้งเพราะว่ามันปอแปะปอแปะมาทั้งพุ่นแล้วเฮากายฝนมาแล้วเมื่อกี้นี่ แต่ว่า มานั่งโหลดคลิปอยู่นี่ก่อนคลิปที่ขึ้นป่านะ โอ้ยจะได้กะ คันฝนตกแห้งมื้อนี้ ไปหาก้านอึ่งแล้วทุกคนเลย อยากกินอึ่งปีนี้ต้องให้ได้กินนะเพราะแต่ละปีก็ได้กินอยู่มันได้กินบ่หลายทุกคน คันฝนตกนี่ฟ้าวไปเลยนะมื้อนี้นะ ไปหาอึ่งอยากกินอึ่งนะ เอาอึ่งแม่ไข่มาต้มแซ่บๆทุกคนเลยเอ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่าฝนสิตกแห้งหรือบ่แห้ง คันฝนแห้งก็คือสิได้กินอยู่ ทางพุ่นนี่ ฝนได้อันขาวๆอันนี้นะ เลาะเมื่อก่อนทุกคนเลย ฝนเริ่มมาแล้วเมื่อหาสากโคมสากยังก็พุ่น ตะบิดมันมาทางพุ่นแต่ว่าเกี่ยวไปทางบ้านเบาไก่พุ่นแหละ เดี๋ยวเมื่อสากโคมก่อนนะมื้อแรง มื้อแรงนี่คันแมนฝนตกก็ได้ไปบ้านเบาไก่ทุกคนเลย เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะอึ่งหลาย โอ้ยเมื่อก่อน โอ้ ที่พุ่นล่มทุกคนเอ้ยล่มมาแล้ว ฝนสิมาฮ้อนแล้วเนี่ย ฝนตกได้ทุกคนเลยแต่ว่าจักทางใดและสิแห้งมื้อแรงนี่ แต่ออกไปหาเลาะหาการแล้วนะมื้อแรงนี่ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งทุกคนหลังจากที่ฝนตกหัวค่ำเมื่อวานนี่บ่ได้ไปก้านซ้ำ เพราะว่า ฝนบ่แห้งปานใด สิไปก้านกบก้านอึ่งก็บ่ได้ไปนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะพาทุกคนไป ลงน้ำหาปลาทุกคนแล้วก็ปาดไม้เถียงบ่าวนิวพร้อม ก็บ่ต้องดราม่ากันเด้อทุกคนสำหรับผู้ที่บ่เข้าใจเนาะในการตัดไม้ บางคนก็อาจจะคิดว่าตัดไม้ทำลายป่าแต่ที่จริงไปเอาไม้อยู่ในนาแหละ ไม้ในดินบุคคลแล้วก็เอามาเฮ็ดมาสร้าง บ้านเฮานี่สิเฮ็ดสิสร้างหยังบ่ว่าจะเป็นเฮือนหรือว่า เถียงนาก็ต้องได้ใช้ไม้ อ่าเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เฮาหาได้ ตามธรรมชาติส่วนหลายก็ บ้านเฮาหรือว่า คนลาวนี่ก็จะเอาไม้ในการ ปลูกสร้างเฮ็ดหยังก็ตามนะทุกคนเลย ไปเดี๋ยวพาทุกคนไป หาอยู่หากินนำกันแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าทุกคนเลย มาแต่ป่าก็พอแต่ได้พบได้พ้อคันว่าสัตว์ก็มันบ่พอได้นะตัวใหญ่ๆนะ ตอนนี้มาฮอดป่าเลยทุกคน หน้าบ่นี้หัวหน้าเห็นไก่ป่านะ ไก่แม่ลูกอ่อนถือลูกแลนไปพุ่นเลยลูกบักใหญ่หนึ่งเลย ผู้บินเลย โอ้พอปิ้งเลยนะ โอ้นกกดอีกนี่นี่นี่บินไปเลย โอ้ใหญ่เลยเนาะ จนซ้ำกับปั้นเลย พอปิ้งเลยได้ เอามาปิ้งนะคักอยู่นะ นะทุกคน ได้เวลาลงไปหาอยู่หากินก่อนมันนี่ตอนนี้บาเลมก็มาแล้วได้เพราะว่าโทรบอกเพิ่นว่ามาแล้วมาลงป่าเด้อริ้วเลยนะ
บ่ปานใช้บอกว่าแลน
ฮะ
สบายดีทุกคน
ฟังผิดบ่
อันบ่าวบอนว่า
ว่าแล่นแล่นได้
แลนเขาโก้นเพิ่นว่ามาเจาะแลนแน่เพิ่นว่า
เดินนั่น
ก็พาเอามาเข้าก็บ่ทันกินซะเนี่ย
บ่
ฮู้บ่
พอได้ยินคือว่าแล่นเด้อแล่นไว้ไว้มาเอาป้าวะ
เออแลนมันชื่อว่าแลน
เพื่อพังเป็นแล่นโอ้
มานี่ก็ไกลเฮือนมาเลยเฮาบ่ได้ไปเฮือน
เออ บอกแลนไว้ดิไว้ขนาดเนาะ เนาะ กับบ่ได้บ่ได้ว่าว่าแลนหรอกว่าว่าแลนเด้อเผาเด้อเพิ่นกับเผาอหลีบ่แลมกะเพิ่นคิดว่าแลนเข้าโกนเพิ่นว่า เพิ่นก็อยู่ป่าอีกทางหนึงนะแต่ว่า เลี้ยวมาพี่เลยจึงบ่ได้แวเฮือน เอาแต่ก็บ่ให้เพิ่นเสียเที่ยวทุกคนเลยมื้อนี้มาเรียมมาก็จะได้พาและหาแนวต้อนรับเพิ่นและแนวอยู่แนวกินก็ พาไปลงป่าได้ นี่มาเช้าแบบนี้ของเพิ่น เสาเทียง อยู่ในหน้านี่แหละนี่ก็ ในบอลนี่ขึ้นดีเลย เบิ่งว่าชิตึกถือหรือบ่
ว้ายแหปีนกระตึกไปกับลุก
<laughs> ปีนแหแหปีน
ตอนฤาษีได้จำเนี่ย โห
เฮ้
โห
เฮ้
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วสิเอาขึ้นไปแก้วกิน
พอเลยดิ
พอเลยขึ้นขึ้น
พอเลยเออมามามาหิวข้าวเลย
อ้าวหลุดแล้ว
<laughs> ยัง
หักคอเลยหักคอเลยจะเราไปกินเด้
เออ คักคักคักโอ้ปลาใหญ่กินแซ่บเด่น สีมันหลายเนาะ กันตัวใหญ่ก็ได้
กินเล่นเลย
หักก่อนนะ
เกือบ
อ๋อ
เอ้าอยู่ในความรับผิดชอบเจ้าบัด
อ่ะอยู่ในนี้
ขอบอกกินนี่
อืม
ว้าว
ยัง ปลาปาก
ว้าว ปลาปากเป็น โอ้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปลาคักได้นี่
มันเท่าไร
มีแต่หักคอไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะคลองน้องเพิ่นจะเปลี่ยนใจ
ปลาปลานี่
อ๋อตัว ปลาคอออกเมื่อกี้นี่ปักใหญ่เนอะ
ปิ้ง ตัวออกแล้วใหญ่
ตัวมันออกโดดออกแต่นะ
บักใหญ่ตัวออกนี่
ลอดแฮนี่นะ
ไหลไปตามเพื่อน
โอ้ย
สี่โต้ม
สี่ตัว
เมื่อกี้นี่
คนเดียว
เมื่อกี้นี่คือสาม
เมื่อได้ป่ะ
วัดทีโต้
ว้า
อามก้นเลยให้บาแล้วเพิ่นเก็บนะ
สี่โตเลยคนเดียวทุกคนพอเลยมานี่เพิ่นเห็ดกินแล้วมานี่ บ่บอลขึ้นมาแล้วมานี่
เป็นได พอแล้วทุกคนได้ชำนี้พอกินแล้วได้หมดนี้ เดี๋ยวเราหาดังพื้นดังไผ่ให้กินก่อนเพราะว่าเวลาเนี่ยมันเลยเที่ยงมาแล้ว
มันสามโมงได้
สองโมงกว่าแล้ว <laughs> สมควรอยู่ปลามันนี่ ปลาคอได้โอ้ ได้เผาแล้วมันนี่ได้เผาได้ก่อยแล้ว ขึ้นไปเฮ็ดกินก่อน โอ้ย่ามมาพอดีเลย มื้อนี้ย่ามเพิ่นอยู่ได้ บางเทื่อก็ย่ามบ่อยู่ก็มี ได้ดังไฟเรียบร้อยพุ่นน่ะ บะ
อันนั้นดังที่ลุมก็ดังดังที่ลุมนำบ่
ยังบ่ได้ดังเนาะ
เทิงดังแล้วสำเร็จเฮ็ด
อยู่เทิงหาดังแล้ว
เออเฮ็ดอยู่เทิงแล้วสบาย
อยู่เทิงแล้วสบาย
สบาย
โอเคเพิ่นดังไฟทาแค่นี้เนาะ
ยังเอากระตุกมาหานะ
ขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่เทียงได้ทุกคนเลย คือเก่าพี่น้องคือเก่า บ่าวแหลมเฮ็ดกินมันอีกแล้วบ่าวแหลมมื้อนี้
มันตลอดนะ ซองนี้ ซองนี้มานได้ซองนี้ได้
ไปใช้กับมันบ่
เกือบ
ไปทางไหนกับมาน
เกือบแม่นมันแล่นเนาะคันบ่ฟังผิดนี่เจอมันแล้ว ว่าว่าแล่นแล่นแล่นว่าเพิ่นว่าแล่นแล่นพาออกมาไวขนาด บ่เจ้า
นั่นว่าคือว่าคือว่าแล่นแล่นว่าแล่นของก้น
เออ
มากเพราะว่า ก้นน่ะ แล่นน่ะไปแล่นมีแต่หอยตีนมันสื่อ
แล้ว
กูย
แสดงว่าถึกตัวได้นี่เนาะ
โอ้ย
วันนี้ถึกสีถนนไส้แล้วเชียงเมียงเบาไก่ได้แล้วเด้ แต่กับบุลุบนะบุลุบ ยังมีแนวใดแนวกินมานี่ก้อยปลาแซ่บๆบ่แล้วมักเท่าได
ขักเลย
กี่วันกับมักแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นนี่แฮงมักแล้ว บ่แล้วเพิ่นกลุ่มเอาไข่ปลาออกได้ บ่ไข่ปลานี่เอาเมื่อบ่วันนี้ เอามาให้เด็กน้อย ไข่คนด้วยจ้ะ ไข่ไข่
ใครคนป้าไว้นี่
ไข่คนน่ะปลาไว้คือเก่า มันแค่อยากออกมาทักทายชาวโลก
มาน้ำไหลจากบาท
เห็นเคยบอกคอยกะ
บ่ กันในนี้นะเห็น ลายอยู่เนาะ หนักใกล้ๆหมักม่วงนะ เลยบัดนี้เอ้ากล้องก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว อุ้ยแต่หยาบๆเลย
ใส่ต้มไหม
เอาไข่มันมาใส่นี่
ฮะ
ใส่ต้มมั้
เออพอ
โอ้
คนนี้สมมาเลยคน
พอแล้ว
วิดมือผู้นั้นก็มาต่อผู้นี้อีกผู้นี้เป็นผู้ปุ้งมาเนี่ย ผู้นั้นเป็นพ่อครัว <laughs> จะไปเป็นเชฟ
ซอยกันซอยกัน
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยถึงใจแล้ว
บ่มีบ่มีบวงใหญ่เนาะ นี่แหละบ่ได้ล้าง อืม อืม เอาสำสด
กินแล้วแล้วจัดการโหลดอย่าแซ่ไว้
เบิ่งชิม มาแล้วมาแล้ว อืม เรียบร้อยเรียบร้อย
หัวเจียวเจียวเพียบ
นั่งนึกคัดเขาดีๆแข็งนะ
เอามาทุกคนมา เอาน้ำลองก่อน อืม
สั่นเลย ใหญ่เลยเริ่มสบายแล้วเนาะประธานกันเนาะ
อืมสบายบ่
เริ่มสบายแล้วกิน
กินยังก็ได้บ่
เออกินกันยังก็ได้สบายแล้ว
โอ้กว่าหันน้อง
ฮะ
ประเภทมักพริกเอาบ่ได้ น้องยังกินแกงหน่อไม้ได้เฉยได้
น่ะ
อันนี้บ่ได้
ครับเอา
ได้แล้วอยากเอาชนะหมูเฉย
พี่คันเป็นจ่ายคัน มันมันมาคัดต่อไก่คอย
ๆอืม
อืม
เจ้าก็มีไก่ต่อบ่
ไปไปไกลของกาหากะมาวันใดนี่ มันมันไม่บ่วงนะไม่บ่วงมาต่อเลยคนน่ะ
ไก่ใหญ่แล้วบ่ไก่เจ้านะไก่ขึ้นบาวแล้วเต็มบาวแล้ว
จะเขาเอากิน สามเสือสี่
ไปหอกลายป่ะ
ดังต่อไก่มันมาก คือกว่าๆอยู่กู
ไป
ไปต่อแรก ยันมันมืดยันดงป่า ขึ้นปุ่มต่ำๆหนึ่ง
วันนี้วันนี้ไปนั่นสิ มือไปส่วนนั้น
ป๊บเลย
อืม เจ้าเพียได้ฮะเนาะ โอ้บาแลมนี่มักคือกันเลยกับยามเพิ่นน่ะ เพียเพียป้า เพียหมูที่เพิ่นมัก
อืม
ปลาเนี่ยน้อยนักก็จังเลยกิน
เพียป้าเนี่ยใครเนี่ยแต่เพียหมูนี่เต้ บวยแล้วนี่เชียว
ว่าเห็นบ่ไก่เด้อ บ่ไก่มักได้เพียง
บ่ไก่ก็มักได้จูบเอาในก้นเราได้บ่ไก่นะ ถึกใจเพิ่นแล้วเพิ่นได้ช่องโตวังใดเนี่ย
แม่นอมทั้งโตเลย
ว่าจูบก้นนะจูดจูด โอ้แซ่บขนาดทุกคนเนี่ยออกเข้ม
อืมจะบอกไม่เชื่อ
ๆ อืม หมดเลย
กินเพราะหิวด้วยนี่ คันอิ่มนะบ่กิน
อืม
อย่างน้อยก็มีน้ำสด กินก้อยหลายๆแล้วก็มาสดน้ำเจ้าเอา
อืมใครนะ น้ำผัดจ้างเลย ก้อยผัดเข้ม
เพราะว่าเครื่องปรุงของปรุงน่ะมันไปต้อนอยู่น้ำกะทินะ คันบ่ใส่ก็พอดีแล้ว
ก้อยป้ามื้อนี้ก็บ่น้อยนาแซ่บทุกคนเลยก็กินข้าวแล้วแล้วก็ หาทางไปได้บัดนี้นะ ไปเอาไปเอาไม้ขึ้นรถแล้วก็สิได้ไปน้องบ่อแหลมทุกคนเลย ไปเบิ่งป้าน้องเพิ่นสิหลายส่ำใด มาแต่ปาดเสาบ่อนิ้วแล้วก็ สิได้ไป หาป้าน้องบ่อแหลมทุกคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง อ่าน้องบ่อแหลมแต่ว่าเรา บ่ได้ถ่ายดอกเอาปลานะเดี๋ยวไปเบิ่งน้องบ่อแหลมน้องกันว่ามันสิอลังการงานสร้างส่ำใดนะปลาปูลายลายส่ำใดไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนเลย อ่ะทุกคน มาฮอดเฮือนบ่อแหลมเพิ่นแล้ว เดี๋ยวไปช่องครัวเพิ่นก่อนว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อ๋อสบายดีสบายดี เฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
อุ้ยกำลังถึงเขา
เออกำลังสินึ่งข้าว ยังบ่ได้แนวกินเนาะ
ได้ยังไปมือบ่ได้ยังนะ
เออต้องบ่มานเนาะบ่แหลมนี่เนาะไปเบิดมื้อเลย
กูจักบ่ได้ก็มาคน
เออ แม่นได้ <laughs> ไปบ่ได้ยักบืนไปอยู่ เอาแต่ก็ยังสิไปได้นี่นะ ไปเอาปลาไปดินะ
บ่ได้นะพามาเด้อ
เออบ่ได้แต่พามาได้บ่แหลม เพราะว่าทางบ้านทากินอยู่ด้วยเนาะ
เออ
อืม เอาเอาไปก่อน นี่ น้องบาแลมเพิ่นแล้วนี่บาแลมแคบบ้านอะไรนี่ น้องบาแลมนี่หลายดิคนมา
ตึกบาทเดียว
ถือว่าเดียว
มาเต็ม
หมดบ่ หรือว่าห่าวเลย
อ้าวเลย
เอาเลย
หากะมาบ่
เออ
อยู่ว่ามาแต่เช้านี่ซั่นเนาะ
มา เลิกเวียกก็มาเลย
ถูกพายเขาเอาอันนี้
เบิ่งว่าสิได้บ่บ่น้องเพิ่น เพิ่นปล่อยปลาหลาย
ไปทาง
ลุยเฮากะ เมียเพิ่นว่าพาเมื่อเด้อ เอาพอกินแล้วพ่อบ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเอาไปขายได้ว่ะ
แล้วเชื่อบ่ได้ขายนะเนาะ
ยังพอกินเจ้า เราแต่เรือยังพอกิน
บ่แม่นเอาไปขายบ่ ยายเห็นอยู่บ่ คำบ่เห็นแล้วบ่ลงได้ทางนี้ได้ เอาเดี๋ยวลงไปหาปลาก่อนทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่าจะได้หลายปานใดมื้อนี้
ใช้ถุงแยงฮะทิมมันโล
บ่เมียเพิ่นว่าเอาให้มันพอปิ้งพอแกงแล้วพามาเด้อว่าบ่ต้องเอาเพื่อขายได้ว่ะมื้อนี้ค่ำแล้ว เอาลงไปก่อน
ว่านั่นอีหลีบ่ เพิ่นว่านั่นอีหลีบ่เออ
เออเดี๋ยวนั่นแหละ บ่ต้องเอาเพื่อขายเด้อว่ะเอาพอกินแล้วพอ
เที่ยวหมดได้เจ้าน่ะ เฮ้ยถูกบ่
มาตัวจนค่ำมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้าน้องมาแล้วยกขึ้น จนบ่อยากขึ้น <laughs> อ้าโธ่ขนาดขนาดที่อยู่แฮนี่กันยัง ฮะ เมื่อหาปันปูปันปลากันอยู่เฮือนพุ่นแหละ ปลานี่ก็บ่ต่ำกว่า อยากว่าบ่ต่ำกว่าสิบโลปลานะ ปลาน้องบ่แหลมนี่หลายได้ทุกคนเลยเป็นตาไปลงอยู่ได ถึงมันจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยอยู่แต่ก็ พอได้ บรรเทาความหิวไปในครอบครัวนะ บ่ต่ำกว่า สี่ห้าโลบ่นี่ เอาเดี๋ยวให้บ่แหลมเพิ่นปั้นให้ เฮาบ่แม่นเจ้าของน้องก็บ่ได้เด้
แล้วอีกห้าโลไปใช้สัก
ฮะ อีกห้าโลบ่แหลมเสื่อง <laughs> ให้บ่แหลมเพิ่นปั้นถ้าเบิ่งสิได้หลายปานใดมื้อนี้ อืม
หนึ่ง
มาเพื่อกับชิมดเลย
อืมพูละถ้วยปลานะ ได้บ่หลายปานใด
ก่อยก่อย
อ๋อเพิ่นปั้นแบบ ตักเอาได้
เออ
เบิ่งกว่าพี่น้องเพิ่นตัก
โอ้
เพิ่นตักแต่ตัวใหญ่ๆได้บัด เออเพิ่นตักแต่ตัวใหญ่ได้บัดตัวเอง
บ่มัน มันถือ
บัดของเฮาได้เฮ็ดให้มันดอนออกมันเต้นออกนำ มึงก็พุ่นน่ะ
มันจะล้นถ้วยได้ทันได้
บ่ตัว
สวดถ้วยแล้วเอาได้
เบิ่งได้สิเฮ็ดเฮียนำเด้เอ้า
ถ้ามันเฮียแล้วบ่หายได้
กันเฮียแล้วเก็บเอาคูณสองเลย เนาะนี่ก็พออยู่พอกินแล้วแหละ นี่ เอา
ไปยังสะไดบูนะไปไม่ปูหันใดยัง
ฮะ
เอา
ไปละลานี่แหละ
เออ
เอา
เอา เอาเอาเอออันนี้พอละเอาปลาหน่อยตัวเดียวนี่แหละนี่นะ
<laughs> มาหน่อยตัวเดียว
เอารถเจ้าเอารถ อืมพอละ เอารถอันนี้ค่ะให้ค่ากระซ้ำ <laughs>
เก้ยเก้ยเก้ย
บายบายไหมลูกบายบาย
โอ้
บายไว้
บ๊ายบาย
บายได้ไหม
กินข้าวแล้วบ่นี่นะ
ไปคิดแล้วสิ
ตาชมอยู่เนาะ
บายบาย
โอ้เอา กลับกลับเฮากะ ขอบมกขอบใจหลายๆ คลิปนี้วิดีโอนี่ก็มอดไว้สำนี้นะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ